สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับโบนะคะ วิชุดาคาโคค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะพามาตะลุยงานวันตรุษจีนของมหาวิทยาลัยเราค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นแรกๆเลยก็คือกี่เพ้าค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงของเพื่อนๆเหล่านักศึกษานะคะ แล้วก็จะมีบูธต่างๆ มีบูธของกินแล้วก็บูธเกมให้เราร่วมสนุกค่ะ และโบว่านะคะ ตอนนี้เราไปดูพิธีเปิดของงานวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ให้การจัดโครงการในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามที่จินเหนียวควายเลอนะคะกันทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวาระอันเป็นมงคลที่ดิฉันขออนุญาต อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณพระศรีรัตนตรัยรวมทั้ง หลวงปู่ชัยมงคลและเราจะไม่ลืมท่าน หงจือนะคะปราชญ์ชาวจีน ได้ดลบันดาลให้ท่านทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสมองที่ปลอดโปร่งแจ่มใสสุขภาพดีทั้งใจและกาย
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับพิธีการเปิดงานของงานนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแสดงของชุดเพื่อนๆนักศึกษานะคะ ได้ยินมาว่ามีชุดการแสดงลำพัดจีนนะคะ แล้วก็ชุดการแสดงนางพญางูขาวนะคะ แล้วก็มีการเดินแบบ modern Chinese ด้วยค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะตื่นเต้นและสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ณตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับน้องที่เดินแฟชั่นโชว์บนเวทีเมื่อกี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าน้องเขาชื่ออะไรอะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิงค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เอิงก็ใส่ชุดกี่เผาค่ะ เพราะว่าการแสดงแฟชั่นโชว์ของชุดเอิงนี่ก็จะเป็นการ present เสื้อผ้า การแต่งกายในยุคจีนต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยปัจจุบันค่อยๆประยุกต์พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะเราเราชุดชุดกี่เผานี่มีความสำคัญกับวันวันตรุษจีนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่สร้างวันนี้แล้วว่าคนจะรู้แล้วว่าชุดกี่เพ้านี้ก็คือเหมือนชุดเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของประเทศจีนของเราเลยก็ว่าได้นะคะ ก็อาจจะแสดงถึงเออสิ่งที่แบบ เป็นเอกลักษณ์ของจีน เพราะว่าดูจากว่าลวดลายนี้มันก็บ่งบอกว่าเออแบบเห็นนี่ปุ๊บอุ๊ยต้องมาจากประเทศจีนแน่นอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะตอนนี้โบก็อยู่กับอาจารย์ที่จัดงานขึ้นในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ วันนี้โบก็อยากจะถามว่าจุดประสงค์หลักของการจัดงานนี้ค่ะคืออะไรคะ
จุดประสงค์หลักในงานนี้นะครับ จริงๆแล้วคืองานนี้เราจะจัดทุกปีนะครับจะเป็นงานเทศกาลตรุษจีน จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมหรือประเพณีของจีนนะครับให้กับ ประชาชนชาวไทยได้ทราบและก็ได้เข้าใจทำให้คนไทยได้เข้าใจคนจีนเข้าใจประเทศจีนเข้าใจวัฒนธรรมจีนมากยิ่งขึ้นไฮไลท์ของงานนี้นะครับจริงๆแล้วก็จะมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นงานเวทีแล้วก็เป็นบูธต่างๆนะครับแล้วก็มีงานเป็นขายของด้วยนะครับสาม สามลักษณะนะครับ
ค่ะ และในส่วนที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนของนิทรรศการนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับนี่เลย การชงชานะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ การใช้ช้อนตักใบชานะคะ แล้วก็การรินน้ำการปิดฝาจนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่บูธ
ตัดกระดาษจีนค่ะ
ค่ะ มีลายไหนตัดง่ายสุดเอ่ยอ๋อลายหมีแพนด้าใช่ไหมคะ อยากตัดตัดโชว์ได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคเรามาดูวิธีการตัดกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นบูธอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจเขาเรียกบูธอะไรคะ
พู่กันจีนค่ะ
ค่ะบูธพู่กันจีนทำอะไรเอ่ย
เออเป็นพู่กันที่ไว้คัดตัวอักษรจีนค่ะ
อ๋อลองลองเขียนดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะโบก็อยู่ในในบรรยากาศรอบๆงานโอ้โหเสียงดังวุ่นวายมากเลยค่ะโอ้โหมีทั้งของกินและของเล่นมากมายเลยเราไปดูข้างหลังกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นเกมอะไร ค่ะเรามาดูซุ้มแรกกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเกมอะไรคะ
เกมซ้อนไข่ค่ะใบละสิบบาทสามฟองยี่สิบนี่คือรางวัลของเรา
โอ้โห
ถ้าได้เบอร์ไปนะคะ นี่คือรางวัล
โอ้โหพี่อยากได้ตุ๊กตาจังเลยต้องทำยังไงบ้างอะ
พี่ว่าแต่ต้องลองช้อนดูยี่สิบบาทเท่านั้น รับรองตุ๊กตาไปอยู่ในอ้อมแขนค่ะ
ซุ้มนี้สวยมากเลยค่ะชื่อซุ้มอะไรอะคะ
ซื้อซุ้มโรงเตี๊ยมครับผม ซุ้มเตี๊ยมนี่เกี่ยวกับมีอาหารขายครับผม มีน้ำชา มีซาลาเปา มีขนมจีบนะครับ นี่หมดไปล็อตหนึ่งแล้วครับ นี่เรากำลังสั่งมาจากเมืองจีนนั่งเรือมาอยู่ครับผมตอนนี้นะครับ
ค่ะหลังจากที่ไปดูบูธกันมากมายก็โอ้โหเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีบูธเต้าทึงนะคะโอ้โหมีส่วนผสมของลูกเดือยมีประโยชน์ต่อสุขภาพทีเดียวเชียวขนมปังนะคะก็จะมีหน้าตาหลากหลายมากมีมีแยมมีสังขยาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ชิมไหมคะเขาให้เราชิมด้วยอะค่ะ โทษนะคะอันนี้เรียกว่าขนมอะไรอะคะ
เออปอเปียะครับผมเรียกเป็นภาษาจีนว่าชุนจั่วครับผม
เป็นเฉาก๊วยเหนื่อยๆก็แวะมาที่บูธนี้ได้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของภายในงานวันตรุษจีนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตของโบนะคะวันนี้ก็ได้ทั้งชิมทั้งทั้งเล่นเกมสารพัดที่จะเล่นเลยค่ะเพื่อนๆให้ทั้งชิมอิ่มท้องกันเลยทีเดียวเชียววันนี้ก็หมดหน้าที่ของโบซะละว้าเสียดายจังไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะเดี๋ยวโบขอตัวไปชิมก่อนบ๊ายบาย